อ่ะ มาดูนะครับ นี่ครับ อ่า กับคันนี้นะครับก็ อาการ ปัญหานะครับ อาการปัญหาก็ ดูจากสภาพแล้วนะครับ นี่ครับ อ่า อันนี้ในห้องโดยสารนะครับ ในห้องโดยสารดูจากสภาพแล้ว ยับหมดเลย นี่ครับ ตัวถังยับ ยับย่นหมดครับ
สวัสดีครับ
มาพบกับช่างจงนะครับ ที่อู่ เจ ซี Modify Service วันนี้ผมจะพามาดู งานปัญหานะครับ ที่รถจอดมาแล้ว สองสาม ปีแล้วนะครับ มาจากที่อู่สีนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูกัน ว่าเป็นรถรุ่นไหนนะครับ ว่าคันนี้ทำอะไรไปดูกัน นี่ครับ อ่า มาดูกันแล้วนะครับ มาเจอกันอีกหนึ่งคัน นี่สำหรับ Ford Fiesta นะครับ คันนี้ก็ แอบเห็นอะไรบางอย่างที่ ย่นย่นนะครับ ก็พามาดูกับช่างป๊อปที่ไล่รายละเอียด ทำความสะอาดนะครับ ล้าง จน ใสสะอาดกิ๊บเลย นี่ครับ กับอีกหนึ่งปัญหาที่เราเห็นกัน ตัวของ เอ่อ ตัวถังนะครับ ตัวนี้จะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ตัวถังด้านหน้านะครับ ที่อยู่ใต้คอนโซลนะครับ ซึ่ง เห็นไหมครับริ้วรอยยับมาอย่างนี้นะครับ ก็ตีความหมายได้เลยนะครับ รถคันนี้ชนมานะครับ อาการชนมา อย่างหนักนะครับ ชนมาเข้ามาถึงในห้องโดยสารนะครับ นี่ เห็นร่องรอยไหมครับ การซ่อมแซม ตัวนี้ก็ ย่นมาถึง ในเสานะครับ นี่ครับ กับวันนี้นะครับ ช่างป๊อปก็ ล้างทำความสะอาด เปลี่ยนสายไฟ บอดี้ทั้งคันนะครับ นี่ครับ กับรถคันนี้นะครับ ไปจอดที่อู่สีมานานหนึ่งปี นะครับ มายกมาที่อู่เรานะครับ รถคันนี้มาจากหนองบัวลำพูนะครับ นี่ ยกมาที่อู่เรานะครับ ทางอู่เราก็จัดเปลี่ยนสายไฟให้ นี่ครับ สายไฟยกมัดนะครับ ซึ่งอาการรถคันนี้นะครับ สายไฟ ถูกการชนมาอัดเข้าไปในรถนะครับ สายไฟขาด ช็อตไหมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง รถคันนี้นะครับ จอดมานาน มีร่องรอยการหนูกัดของสายไฟ ขาดออก เป็นจำนวนเยอะนะครับ เป็นจำนวนเยอะ นี่ครับ ทางเราก็ได้ทำการเปลี่ยนสายไฟนะครับ เปลี่ยนชุดของพรม เปลี่ยนชุดของสายไฟนะครับ นี่ครับ อ๋ นี่ครับกับอาการที่เรา ทำการแก้ไขให้กับลูกค้านะครับนี่ นี่ครับเราเริ่มเบิกของมาทีละชิ้นทีละนิดทีละหน่อยนะครับ จะจับใส่ของรถ Ford Fiesta คันนี้นะครับ นี่ลูกค้ายังรักรถคันนี้นะครับจึงให้เราซ่อมแซมต่อนะครับ นี่ครับ นี่กับอาการที่เห็นกัน สำหรับวันนี้อาการโดยรวมที่เกิดปัญหาอย่างเช่นงานหนักคันนี้นะครับ อย่างเช่นงานซ่อมทั่วไปนะครับทางเรายินดีรับจบให้ ตามอาการ นะครับตามการแก้ไขของงานนะครับนี่ครับ อ่าประมาณนี้ครับวันนี้ผมช่างจงนะครับช่างจงจากอู่ เจ ซี Modify Service ก็ พามาดูมาชมกับงานปัญหารอบๆอู่ประมาณนี้นะครับผมอ่ะ ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ